ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น
แล้ว พี่ตีครับ
Minecraft เซิร์ฟ
นึกย้อนไป
ฟูบีนะครับ
เหตุการณ์7 ตุลา
มินิเกมที่ชื่อว่า
พี่ตี รอดตายได้อย่างไร
Bed War นะครับวันนี้ผม อยู่ในด่าน The Castle นะครับ
ตอนโดนระเบิดก็
เราจะแลกบล็อกครับตอนนี้ถ้าในกลุ่มกลางเราจะขอเอาไว้นะถ้ามันแลกแล้วมันกระตุกนะครับ
พระเทพจะ
นี่ครับนี่ครับ
หมอบอกว่า โอกาสรอด 5%
เราผมมาอยู่ทีมกรีนกันนะเรามีทีมเหลืองอยู่ทีมหนึ่งครับ
ร่างกาย
เราต้องรีบเก็บอิฐกัน
นี่ขอพูดอย่างหนึ่งนะครับ
ไปตรงกลางเพื่อไปเอาทองกัน
ว่าที่ยัง โอเค
ถ้าไม่ค่อยได้พูดขอโทษด้วยนะครับ
พี่น้องครับ ความจริงพี่ตีพูดไม่ได้และหลอดเสียงถูกทำลายแล้ว
ถ้า ไม่ได้ค่อยได้พูดก็ ขอโทษด้วยนะ
ออกไปแล้วแต่ด้วยความที่
เส้นเสียง
ครับ
ต้องหาเส้น เหลือเส้นเดียว ว่า
ผมเราจะให้เพื่อนต่อนะ
ครับ ครับอยากให้พี่น้องปรบมือให้กับครอบครัวพี่ตีด้วยนะครับ
จะรีบไปตรงกลางเพื่อไปเอาเหล็กเอาไป
ทั้งลูกทั้งภรรยาและคนในครอบครัวเป็นกำลังใจให้กับพี่ตี แล้วก็ อยากจะบอกพี่น้องว่าวันนี้พี่ตีนำลูก ของสมเด็จพระเทพนะครับ เป็นผีน้ำ
เพื่อนเอาหมดเลยอ่ะ
มาร่วมให้พี่น้องได้ประมูลกันนะครับเพื่อที่จะ นำเงินบริจาคให้กับ
เพื่อนเอาไปหมดเลยอ่ะไม่เป็นไรเราเท่านี้ก็พอ
สถานี ครับ ครับ ก็ผมเองก็ติดตามนะครับติดตามเรื่องราวของพี่ตีโดยตลอดพี่ไม้ครับอยากให้พี่ไม้เล่าถึงสภาพที่พี่ไม้เจอพี่ตีหน่อย
แล้วค่อยเข้ามา
หมอบอกว่าเหลือแค่ 5% ที่รอด ไม่เหลือครับปอดเปิดหลอดลมหลอดเสียงหลอดลมถูกทำลายหมดแล้ว
นี่ครับทีมบูนะครับ เราจะเก็บทองให้ได้สั
ตอนนั้นนะครับ
ก 7อันก่อนนะครับ
ก็ใช้เวลานานมากครับเพราะที่ก็อยู่ในห้อง
แล้วเราค่อยจะกลับฐาน
ICU แล้วก็
สีเหลืองครับ
ได้เจอภรรยานะครับแล้วก็สอบถามอาการ
เรากำลังเก็บแล้วเรากำลังกลับนะ
ก็เรามีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยม
กลับเลยนะครับ
ก็ เองเนี่ยก็คือเห็นนะครับว่า
จังหวะนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
น่าเป็นห่วงมากวันนั้น แต่ด้วย
โอ้ยแหลก
ความมุ่งมั่นนะครับแล้วด้วย ผมคิดว่าเป็นเรื่องของบุญนะที่ทำ
จะมันแหลกก็ ถ้ามันค้างๆกระตุกกระตุกก็ขออภัยนะครับ
เพื่อบ้านเมือง ก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
โดนตบเลยครับ
จากภาพที่ผมเห็นวันเกิดเหตุการณ์ นะครับกับวันนี้เนี่ยผมไม่น่าเชื่อ นะครับว่า
ว่าผม
ดูแลสุขภาพได้ดีมาก
แพ้แน่เลยตอนนี้
นะครับแล้วก็ เป็นกำลังนะครับที่จะทำอะไรเพื่อสังคมส่วนรวมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการระดมทุนเนี่ยผมคิดว่า วันนี้ใช้มือนะครับ
ถ้าผมตายผมก็ขอจบคลิปนะครับผม
ข้างซ้ายเนี่ยก็เขียน สวยกว่ามือขวาอีกด้วยครับ
กาก อ่อนครับ
ก็นั่นจำภาพนะครับยังจำภาพที่พี่ตีเขียนเอา
ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ